ปาดมันเหรอ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อก็หยาผ้ามาเบิงนะครับมันสำปะหลังที่อายุครบเดือนแล้วครับนี่แปลง หนึ่งเดือน ก็บีกหลายมือแล้วครับ หนึ่งเดือนก็บีกจัก หนึ่งเดือนหนึ่งวันเออเจ็ดวันสะดอก <laughs> กับหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากที่เราปลูกไว้แล้วนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่นะครับ โอ้ยฝนตกอย่างเดียวพี่น้องบ่ได้ฉีดยาคุมเลยครับ หมองนี้มันก็บ่มีแล้วหญ้าพี่น้องแต่ว่าหมองที่ฟังทั้งพุ่น กับตัวพูนนะครับหญ้าเพียบเลยพี่น้องเอ้ย มันนี่เหลืองหน่อยนะครับหรือว่าระยองซีที่เพิ่นพาเอิ้นนะครับ นี่ละก็มาดึงลงไว้แล้วครับนี่ บ่ทันละเก็บลูกหญ้าลองกลางมันแต่ว่าสิมาสาดกบขึ้นแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ไปรอปลูกมันอยู่บ่ทันได้ ค่อยมีเวลา เขามาเฮ็ดนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ต้องไปตามเลาะปลูกให้พี่ให้น้องที่เพิ่น มาบอกเราไปปลูกให้นะครับค่อนข้างหลายอยู่นะครับปีนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องนำที่ให้ความไว้วางใจนะครับเอิ้นใส่ทีมงาน พ่อกอหญ้านะครับผม ปีนี้น่าจะปลูกมาได้แล้วประมาณจะหกเจ็ดสิบไร่แล้วครับ เพื่อแล้วเสร็จไปหอดท้ายฤดูกาลก็น่าจะ เออกาบ่ถือครับเพราะว่าเพิ่นก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ขอให้พี่น้องเอิ้นใช้บริการพ่อกอหญ้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ <sighs> ขอบคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ สนับสนุนพ่อกอหญ้ามานะครับ เอาพี่น้องเขาเรื่องครับผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับนี่ ลักษณะต้นมัน เรื่องหน่อยครับนี่หนึ่งเดือนนะครับ ก็จะสูงอยู่ประมาณ หอด เลยเข่าหน่อยหนึ่งครับ นี่ เลยเข่าแหละนี่ครับ อันนี้เฮา ก็ดึงลงมาไว้แล้วนะครับ ถ้าว่างมือใดก็คือมามามาสาดกบขึ้นได้เลยครับนี่รอบแรก เพราะว่าหญ้าอยู่ในใส่ร่องมันใหญ่แล้วครับ ในกลางร่องสิพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ มันยาวแล้วครับมันหลายเลย มันมันเข่าบ่ได้ครับเนื่องจากว่าฝนตกมาอยู่ตลอดพี่น้องมันก็เลย เขามาจัดการบ่ได้นะครับ ถ้ามือบ่ได้ไปปลูกมันก็คือฝนตกแห้งก็คือดินแถบนี้มันก็จะเป็นเละเป็นน้ำเละไปเลยนะครับ ก็คือเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ก็เลย จำเป็นต้องปาไว้จั่งซี้นะครับฉีดยาคุมก็บ่ได้ฉีด เพราะว่ามีแต่เปียกเปียกเปียกอยู่อย่างเดียวนะครับ แต่ดินเปียกหลายก็แนวเราใส่ยาคุมแห้งนะครับถ้าเปียกหลายก็ มันก็บ่เอาบ่อยู่นะครับ ต้องดินที่สภาพพอเหมาะนะครับมีความชื้นที่พอดี ก็บ่แม่นว่าแห้งกระดอกกระเดี่ย โอ้เข้าใจบ่เนาะครับพี่น้องบางท่านอาจจะบอกได้ครับว่ากระดอกกระเดี่ย บ่แม่นว่าแห้งกังเลยนะครับ แล้วก็บ่แม่นว่าสิเปียกจน จนจนจนแบบว่า แนวใดล่ะ จนเกินไปนะครับ เป็นลักษณะดินที่พอดี มีความชื้นนะครับให้มันเป็นไข่ๆนี่แหละครับนี่ที่จะคุมนี่ มันมันมันสิอยู่ดีนะครับแต่ก็บ่แม่นว่าอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับ จังไดก็เกิดครับหญ้านะ เพราะว่าเรามีความสามารถพิเศษของเรานะครับคุณหญ้านี่ <laughs> จังไดเพิ่นก็เกิดนะครับ แต่ว่าก็เพื่อบรรเทาเบาบางนะครับ เพื่อให้มันหน่อย ฉีดไว้ก็เกิดอยู่ดอกแต่ว่าก็น้อยนะครับบัดนี้เราก็จัดการง่ายนะครับผม ไป ขี้ดินทรายไหลมาถมพี่น้องเอ้ยนี่ ฝนตกมาน้ำไหลทางมา ผมครับไหลมานี่อาบลงมานี่พี่น้อง โอ้ยท่วมไปเบิดครับนี่เห็นบ่ คือยังวางนี่ก็เสาะออกไปเบิดเลยครับนี่ บ่เหลือหยังเลยนี่ ไปน้ำไปขังอยู่กลางเลยครับอันนี้เป็นแอ่ง พูดแล้ว ไหลอาบออกมาจังสั่น ขาดปูดไปพุ่นเลย เอ้า สภาพ โอ้ยจักเสียจังไดครับ หาวิธีแก้ไขน้ำไหลทางเนาะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นภัยธรรมชาตินะครับว่ากันบ่ได้ นี่แหละครับพาพี่น้องมาเบิ่งว่า เฮ็ดไว้จังไดเดี๋ยว รอบมาสาดกบขึ้น ก็น่าสิใส่ปุ๋ยไปน้ำเลยอยู่ครับ เพราะว่าจะได้แล้วเสร็จไป ปุ๋ยช่วงสองนะครับ เดี๋ยวก็จังมาใส่อีกเทื่อที่สามนะครับ เพื่อระเบิดหัวมัน ก็ฉีดระหว่างนี้ก็ฉีดฮอร์โมนไปถานะครับฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นเพิ่นซะก่อนนะครับ บ่ทันได้ว่าสิ ให้เพิ่นเป็น หัวเป็นหยังดอกครับ ก็ให้เพิ่นค่อยค่อยๆสางไปนะครับ เดี๋ยวมือหน้าเดี๋ยวพ่อก็หยาสิให้เบิ่งนะครับ ว่าฉีดตัวใดนะครับ ที่ใดถึงหากถึง เร่งต้นนะครับ มันมันมันค่อนข้างได้ผลอยู่นะครับสำหรับที่พ่อก็หยาเคยฉีดเบิ่ง เนาะ เอาละครับนี่ แปลงนี้ที่ปลูกไว้ เอ่อได้ โดนเติบละอาทิตย์หนึ่งละมั้งบ่ทันหอดบ่สามสี่มื้อแล้วครับฉีดยาคุมแล้วครับตัวนี้ <laughs> แปลงน้อยๆสามไร่ บ่เทื่ออันตัวแปลงใหญ่ๆไผบ่ได้ฉีดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหญ้าเมื่อยแล้วครับบัดนี้ เอาคลิปนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวพอก็หญ้าสิพาเบิ่งหยังฝากพี่น้องกด ไลค์กดถ้ามันเห็นว่ามันมีประโยชน์กับพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตาม เอา คลิปนี้พ่อก็อยากขอลาไปก่อนครับผมขอไปทำภารกิจก่อนมื้อนี้ก็น่าจะออกไปปลูกคือเก่าครับผม สวัสดีครับ